สวัสดีครับ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆไปเที่ยวชุมชนบ้านป่ายางผาแตก อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายกันครับ ชุมชนที่นี่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และธรรมชาติอันสวยงาม มีภูมิปัญญาในท้องถิ่นที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และมีเสน่ห์ไม่ซ้ำใคร มาแล้วประทับใจแน่นอนครับ กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการดีโฮป
สนับสนุนให้ชุมชนจัดกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวลงมือทำด้วยตนเอง ผ่าน 10 โปรแกรมแชมป์
ตามไปชมกิจกรรมสนุกๆของชุมชนบ้านป่ายางผาแตก อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายด้วยกันนะครับ 1. ข้าวควบ ข้าวแคบ หรือข้าวเกรียบว่าว กิจกรรมสนุกๆที่เราได้มาชม และลงมือทำขนมพื้นเมืองล้านนาด้วยตัวเอง ชาวบ้านจะนำข้าวในครัวเรือนมาแปรรูปเป็นขนมไว้กินเล่น โดยนำไปตากและนำมาปิ้งบนเตาถ่าน ขนมเป็นแผ่นกลมคล้ายข้าวเกรียบว่าว รสชาติหอมหวาน เคี้ยวกรอบเพลินเชียวครับ 2. ข้าวปุกงา นี่คือขนมโบราณจากภูมิปัญญาของชาวไทยใหญ่ โดยใช้ข้าวเหนียวนึ่งร้อน มานำมาตำให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วโรยงาขี้ม่อน จากนั้นก็นำไปปิ้งบนเตาถ่านไฟอ่อนๆ เวลากินจะสัมผัสได้ถึงความเหนียวนุ่ม หอมกลิ่นงา ชาวบ้านนิยมทำกินกันในช่วงอากาศหนาวครับ 3. ข้าวว้องหรือโดนัทไทยใหญ่ เป็นขนมโบราณที่พี่น้องชาวไทยใหญ่คิดค้นขึ้นมาเอง ตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยาย และสืบทอดต่อกันมา ลักษณะเป็นรูปวงกลม มีรูตรงกลางเหมือนโดนัท แป้งนุ่มรสชาติอร่อยมากเลยครับ ชวนมาชิมและมาชม ลงมือทำกันดูสักครั้งนะครับ 4. ข้าวหลามน้ำอ้อย หนึ่งในจานเด็ดจาก 12 ปันนา ที่ชุมชนได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกัน ข้าวหลามน้ำอ้อยที่นี่มีส่วนผสมหลักคือแป้งข้าวเจ้า กวนผสมน้ำอ้อย และนำไปต้ม รสชาติเหนียวหนึบกินเพลินเลยครับ 5. ข้าวแรมฟืน อีกหนึ่งในเมนูเด็ดของบ้านป่ายางผาแตก ทำมาตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยายที่ย้ายมาจากเชียงตุง เมนูนี้ใช้วัตถุดิบจากผักและธัญพืชต่างๆ เป็นส่วนผสมหลัก ถ้ามาเยือนบ้านป่ายางผาแตก ต้องไม่พลาดมาลองชิมกันนะครับ 6. ข้าวยองห่วย จ๊อกมะเป้า เป็นขนมพื้นบ้านของชาวไทยใหญ่ ที่สืบทอดความอร่อยจากเมืองเชียงตุง เรียกได้ว่าเป็นขนมหากินยาก และไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ลองแวะมาชิมกันได้ที่บ้านป่ายางผาแตกสักครั้งนะครับ 7. โคมไทยใหญ่ ชิมอาหารอร่อยๆมาหลายเมนูกันแล้ว ลองเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งทำโคมโบราณสวยๆของชาวไทยใหญ่กันดูบ้างนะครับ โคมไทยใหญ่มีดีไซน์ไม่เหมือนที่ไหน นิยมใช้จุดและแขวนในวันสำคัญทางศาสนากันครับ 8. ซ้าหนม มานั่งฟังเรื่องราวงานจักสานไม้ไผ่ของชาวบ้านที่สั่งสมฝีมือมานานกว่า 50 ปี โดยชาวบ้านจะนำไม้ไผ่ในชุมชนมาแปรรูปเป็นงานจักสานสวยๆหลากหลายรูปแบบ นักท่องเที่ยวสามารถมาทดลองลงมือทำและซื้อกลับบ้านได้ด้วยครับ 9. สมุนไพรเก้าเซียน มาลองทำสบู่สมุนไพรสูตรพิเศษ โดยมีจุดเริ่มต้นจากความชอบส่วนตัว และความรักในสมุนไพรพื้นบ้าน โดยในสบู่มีส่วนผสมสำคัญที่มีประโยชน์ถึง 9 ชนิด ใช้ดูแลสุขภาพผิวได้อย่างดี สามารถมาลองทำและอุดหนุนกลับไปใช้ที่บ้านได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ 10. ตอกลาย งานช่างฝีมือชั้นครูในชุมชน แต่เดิมการตอกลายใช้ทำเพื่อประดับยอดพระธาตุและปราสาท ต่อมาได้ประยุกต์การตอกลายเป็นรูปใบโพธิ์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้นำไปแขวนบูชาไว้บนพระธาตุวัดผาแตกที่อยู่บนภูเขาอีกด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ กับกิจกรรมสนุกๆมากมาย ต้องมาเยือนที่นี่กันสักครั้งนะครับ